สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ อ่ะเรากลับกันมาใน Valorant นะ เอาจริงๆเลยนะ ตั้งแต่ Valorant มันอัปเดต Act สอง มาเนี่ย ผมไม่ได้เข้ามาเลย เพิ่งจะเข้าก็วันนี้นี่แหละ ถ้า Modern Warfare มันอัปเดตอ่ะ ผมก็ไปปักหลักอยู่ที่ Modern Warfare อยู่แล้ว ตอนนี้น่าจะเวล ร้อยสี่สิบสี่ ไม่ก็ ร้อยสี่สิบห้า มั้ง แต่ว่าเดี๋ยวขอเอา Valorant ก่อนแล้วกันนะ คือ Valorant เนี่ยอัปเดต Act สอง มาใช่ มันก็อัปเดตบางส่วนอย่างเช่น agent ใหม่อย่าง Killjoy อ่าที่อัปเดตมา Act นี้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตมาใน Act สอง ก็คือโหมดใหม่ใน Valorant ก็คือโหมด Deathmatch หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือโหมด Free For All นั่นแหละ อ่า เจอหน้าใครก็ยิงมันให้หมดอ่ะ <laughs> เท่าที่ผมอ่านคร่าวๆนะคือ Free For All ของ Valorant เนี่ยก็คือเป็น Free For All ทั่วๆไปเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า Free For All เนี่ยจะไม่มี skill และ Specialist ให้ใช้ แล้วก็ในระหว่างเกมเนี่ยจะมี UAV ใน map ด้วย อ่า อันนี้คือ Free For All ใน Valorant นะฮะ มี UAV ใน Valorant ผมก็ดีเหมือนกันนะ รู้สึกน่าจะทุก ห้า วินาทีมันจะขึ้น UAV ให้ใน map เออมันก็ดีแหละมี UAV อ่ะ แต่ว่ามันก็จะเสียแบบเรามัวแต่ดู UAV อย่างเงี้ยแล้วโดนศัตรูยิงอ่ะ เออ โอเคมาเดี๋ยว Free For All เลยดีกว่ามา เนี่ย Deathmatch Free For All แต่ก่อนมันก็จะมีแค่แบบ Spike Rush อย่างงี้ใช่ป่ะ ให้เราวอร์มอย่างเงี้ย เอ้ย speed ว่ะ แต่เนี่ยมันพอมันมีโหมด Free For All มาแล้ว มันก็ดีอย่างนะ เออที่มันมี Free For All มาให้ เพราะแบบ Spike Rush หลักกว่าเราจะวอร์มเสร็จอะไรเสร็จมันก็นานอยู่พอตัวเนาะ แบบบางทีถ้าเราตายแล้วก็ไม่ได้ยิงต่ออย่างเงี้ย แต่ Free For All นี่ก็เออถือว่าเป็นทางเลือกอย่างนึงนะที่แบบสมมติถ้าใครแบบจะมาวอร์มอย่างเงี้ยเออก็มาวอร์ม Free For All กันก่อนได้ บางทีเราก็วอร์มใน practice ใช่ป่ะล่ะแบบตัวหุ่นฝึกอย่างเงี้ย อันนี้ก็วอร์มก่อนใช่ป่ะ เฮ้ย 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 ตอนเนี้ยเวลาผมเล่น Valorant อ่ะผมชอบใช้ปืนไม่เหมือนชาวบ้านเขาอย่างเช่นปืนเนี่ยไอ้มันชื่อปืนอะไรวะ จัดเออจัดจัดซัดทุกความจริง <laughs> มันเป็นปืนลูกซองที่ผมชอบมากเลยเว้ย ปกติเขาจะเล่นแต่Phantom แล้วก็ไอ้นี่ใช่ปะล่ะไอ้อะไรอะ Vandal Vandal เออแต่ผมชอบใช้เนี่ย มันเหมือนกับไอ้ปืนอะไรวะ Origin สิบสอง ใน Modern Warfare อะแต่ทรงมันน่าจะ เอ เอ สิบสอง มั้งเออมันเป็น full auto นี่ปืนเนี่ย เฮ้ยบนบ้านเฮ้ยโอ้โหแตกพอดีว่ะ B มา B มานี่น่ะมันจะมี UAV ให้ดูเนี่ยทุกๆห้าวินาทีป่ะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เออประมาณสี่วิเออประมาณสี่วิประมาณสี่วิมันจะขึ้น UAV บน map ให้ขึ้นมาเด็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 ขึ้นมาดิงั้นผมแคมป์ตรงนี้ก็ได้วะใครจะเล่นแบบ ซี เอส โก ก็ช่างผมเล่นแบบ Call of Duty <laughs> เฮ้ยมาว่ะมีคนมาว่ะมีคนมาว่ะมีคนมาว่ะเหยื่อเหยื่อมันมาเหยื่อมาละเหยื่อมาละปุ้ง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 ไปดิ เฮ้ยเหยื่อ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  เฮ้ย แตกแตกดิแตกดิเนี่ยโอ้โห ผมลืมบอกไปเวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะมีเลือดแล้วก็กระสุนให้เก็บก็คล้ายๆกับ Perk Scavenger เออแต่ว่านี้มันจะแบบมีเลือดมาให้ด้วย เพราะเพราะเกมเนี้ยมันไม่มีฮิวอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ปะล่ะ Heaven B Heaven B ที่ประจำเราที่ประจำเรามีมีแตกแตกเออที่ฆ่าใครอย่าแยก <laughs> แฮ่โอ้โห snipe ข้างหน้า snipe แน่ๆกระโดดโอ้โหกะจะกระโดดมันยิงทันว่ะมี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  เฮ้ย แตกแตกดิแตกดิ เนี่ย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 อย่าแย่งอย่าแย่งพี่ผมพี่ผมเฮ้ยมีคนขึ้นเชือกมีคนขึ้นปุ้งปุ้งปุ้งเอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยมีคนออกมามีคนออกมา ปุ้ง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 ไปดิปุ้งไปดิเฮ้ยโอ้โหนี่หนึ่งคาในยี่สิบสองแล้วเฮ้ยเราจะยอมได้ไงวะ แฮ่เอาดิเอาดิ Vandal ก็ Vandal ดิ <laughs> Free For All เก่งงี้ทำไม Search and Destroy ไม่เก่งงี้บ้างวะ เอาดิเอาดิเอาดิ <laughs> โอ้วิถี camper จัดจัด <laughs> อารมณ์เหมือนประมาณเล่น map Piccadilly โอ้แต่แบบนั้นนี่ตึกเยอะเกินแตกเอ้ย Omen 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 แตกแตกแตก Omen แตก Omen แตก <laughs> ไม่เป็นไรไอ้ Free For All เราชิวๆอยู่แล้วต่อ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 โอ้แป๊บเดียวเจอห้องเลยดูดิ map อะไรวะ โอ้ Haven ว่ะหรือว่าวันนี้จะเอาให้ครบสี่ map เลยวะแน่นอนนะผมเชื่อใจในมือจัดนะผมก็ต้องเลือกจัดนะ อ้าว นี่ไงเอาดิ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 ตะกี้ยิงใช่ไหมฮะฮะอุ้ย Heaven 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 บิมสะโตนไม่แตกสักทีวะ โอ้ แตกเลยดิ Cypher เหรอ Cypher เหรอ Cypher เหรอ โคตรโคตรโหดกระโดดยิงรู้จักเปล่าเอาละของจริงละของจริงละดูทิศทางก่อนดูทิศทางก่อน โอ้ตรง A ไม่มีเลย ข้างหน้าข้างหน้า แฮ่ <laughs> แฮ่เอาดิโอ้ไม่ตายวะมีเนี่ยข้างหน้ามีข้างหน้ามีนี่ไง Heaven Heaven เอาดิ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 มันนอนตรงนี้ นี่ไงกระโดดอย่างนี้ไปเลย อ่ะลองสวนมนต์ก่อนอ่ะแล้วค่อยเก็บ ไปไปนี่นี่นี่ ข้างข้างข้างขวาขวาขวา นี่ไงนี่ไงมี UAV มันดีอย่างนี้แหละ <laughs> Friendly UAV inbound แตกไปเด้แตกไปเด้ซ้าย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  เลดเลดเลดอุ้ยเกือบแตก แตกแตก แตกไปดิแตกไปดิจะเดินยังไงก็ไม่พ้น UAV หรอก แตกแตก แตกสองไปดิ แตกแตกสามแตกสามมาดิมาดิมาดิมาเดแตกสี่เอ็ดป่ะเอ็ดป่ะเอ็ดป่ะเอ็ดว่ะโอ้ เอ้ยมันเป็นได้คิวด้วยว่ะ โอ้เก็บหกตัวว่ะคิวซิกต้องมาแล้วล่ะ แตกดิเฮ้ย reload อย่างนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้เลสว่ะเลสโอ้โหระยะไกลไม่สู้ว่ะเซฟไปไหนเซฟไปไหน เอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบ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  เฮ้ยโอ้โห ไอ้ Phoenix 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 อะไรโอ้โหเกือบตายแล้ว Phoenix ผมว่ามันต้องมี agent ตัวหนึ่งอ่ะที่มันมี skill แบบใช้ UAV แน่ๆเลย ผมว่านะมันต้องมีแหละ ไม่ skill ก็ specialist อ่ะ แตกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ping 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 โอ้โห อุ้ยแดงแป๊ดโอ้โหแดงแดงแป๊ดสองอันเลย เฮ้ยเพิ่งมาแดงอะไรตอนนี้โอ้โหแตกอีกแล้วโอ้โหมา ping ขึ้นแบบไม่รู้เวลา Brimstone Brimstone ข้างในข้างใน Cypher ข้างใน Cypher ข้างใน Cypher ซ้ายก็มีขวาก็มา Brimstone Brimstone เฮ้ยไอ้ขวาไอ้ขวาไอ้ Cypher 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 เหรอ Cypher เหรอ Brimstone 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 เหลือห้า kill ว่ะเหลือห้า kill เราชนะว่ะเฮ้ย Jett เอ้ยเออเอ้ยไม่ใช่ไอ้ Raze Raze โอ้ยจำจำผิดว่ะพูดไปเป็นภาษาอะไรตอนเนี้ย โอ้โอ้โอ้โห อีกสี่ตัวอีกสี่ตัวขออีกสี่ตัวขออีกสี่ตัว โอ้โหระยะระยะไกลไม่สู้อ่ะ อะไรวะฮะฮะโอ้โหแล้วทำไมเลือดมันไม่มีขึ้นอ่ะ bug เหรอ นี่ไม่เล่น hardcore mode นะเนี่ย สี่สี่ ตัวเดียวตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียว ขอเหอะเออโถ ผมบอกแล้วจัดพาผมชนะครับ <laughs> ปืนที่ชาวบ้านเขาเล่นอ่ะผมไม่เล่นกันหรอกผมเล่นปืนที่ชาวบ้านเขาไม่เล่นกันเสี่ยงโดน nerf น้อยที่สุดแล้ว <laughs> เจ็ดนัดผมว่ามันน้อยไปว่ะถ้าแต่งแบบ Modern Warfare ได้แบบ Origin สิบสองอ่ะมันแต่งแบบยี่สิบสี่นัดได้ผมว่าสนุกกว่านี้ <laughs> ยี่สิบสี่นัดผมจะยิงงี้แหละปุ้ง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 เอาให้กำแพงมันพังไปข้างนึงเลย <laughs> เฮ้ย Ascent ว่ะเอาให้มันครบสี่ map เลย <laughs> มัน map กว้างว่ะผมว่าจัดผมว่าคงไม่เหมาะแล้วว่ะผมเอาไอ้นี่ดีกว่าว่ะวันนี้วันนี้วันนี้ไม่อะไรก็โอดิน <laughs> โอ้ย อ๋อนี่แค่ warm นี่แค่ warm นี่แค่ warm โอ้โหแต่ Ares มันแพ้พวก Phantom กับ Vandal จริงๆนะเว้ย เอาละลองใช้ Ares ไปสักพักก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นโอดินเนาะโอ้ โหเกิดมาอย่างนี้เลยเหรอวะ ยิงค้างไว้ก่อนเลยยิงค้างไว้ก่อนเลย โอ้ยโหเอออะไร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 เกิดมาทำไมตรงนี้ แอนเซอร์ เอ้ย โอ้โหอยู่มันแค่ตรง A นี่แหละ แตก พุทเตลอเลสมันดีอย่างหนึ่งนะเวลาเล็งแล้วกระสุนมันตรงที่สุดในบรรดาปืนทุกปืนละ เอ้ยไม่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  โอ้โหแพ้ได้ไงวะอเลสเหมือนกันด้วย เดี๋ยวข้างหน้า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  เฮ้ยโอ้โห ตะกี้เห็นคิวจอยแล้วเลน่ามาซ้ายมาจากไหนวะเอ้ยโอ้โหโอ้โหคิวเท่ากันเลย โอ้โห โอ้โหหลังแตกเฉยโอ้ถ้าไม่วิ่งได้ผมวิ่งไม่นานแล้วเนี่ยจริงๆโอ้โหมันดักรอ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอามาได้หมดละร้อยนั่นน่ะอย่างเงี้ย โอ้ย เราเชื่อใจโอดินเว้ยโหมันดิเอาดิเอาดิเอาดิ อยู่ไหนเอ๊ะ UAV โอ้ยมันเอาโอดินมาด้วย อ่าได้ได้โอ้ตอนนี้มันเป็นกระจุกกันตรง บีหมดเลยวะ โอ้โหตัวเดิมเลย เอาดิคิวจอยคิวจอยไปเหอะจากไหนวะอ๋อกลาง แตก เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหเลยน่าเกือบตายแล้ว เอ้ยคิวจอยคิวจอยเฮ้ยอีกเก้าคิวเก้าคิวขอเหอะขอเหอะอีกเก้าคิว โอ้ยเกือบแล้ว คิวจอยขอเธอขอเธอ โอ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งดิ เอาดิออกมาได้ก็ออกมาออกออกมาได้ก็ออกมาออกมาได้ก็ออกมา โอ้ โอ้ ยเฮ้ยเอาดิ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 โอ้โหไม่โดนเลย ตะกี้ยิงไม่โดนเลยเหรอถามจริง โอ้ ยเฮ้ยเอาดิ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 โอ้โหไม่โดนเลย โอ้ยเกือบตายแล้ว โอ้โห อะไรโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคิวมันคิวมันกับคิวเราห่างกันแค่คิวเดียวเอง เฮ้ย สองคิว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  ขอขอคิวเดียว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 เพื่อนขอคิวเดียว เอาละเอาละ ว้าว God of Odin <laughs> เหลือ map เดียวละ map Bind map Bind เมื่อไหร่ Valorant มันจะอัพ map ใหม่มาสักทีวะเล่นสี่ map เนี่ยจนเบื่อแล้วจริงๆจัดอีกครั้งหนึ่งมา โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้า อะไรอย่าเพิ่งดิ Bind มันมี warp ผมรู้แล้วว่าจะทำ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหศพกระเด็นมานี่เลยผมรู้แล้วว่า อะไรอะไรโอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรแบบนี้ดิ เอาละเอาละเอาละ warp มาสิจ๊ะ warp มาสิจ๊ะ <laughs> ไม่เอาแล้วที่ลงที่หนึ่งอ่ะ <laughs> เอามันนี่แหละ ถามจริงไม่มีใครคิดจะว้ามาเลย เฮ้ยสักคนเถอะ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  เอาละเอาละ เอาละเอาละ ผมบอกแล้วมันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีว้ามาหลังแตกอ่ะว้ามาหลังแตกอ่ะว้ามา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 สิจ๊ะว้ามาสิจ๊ะว้ามาสิจ๊ะ โอ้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 อ๋อตะกี้มันหันหลังแล้ววาร์ปมาแน่ๆเลยว่ะคือเข้ามามันยิงค้างเลย เหยื่อรายต่อไปก็จะมาแล้ว and the new challenger เอาสิเข้ามานายเจอ shotgun เข้าหน้านะเอาเด็เอาเด็ โอ้ ตะกี้กำลังดู UAV อยู่ โอ้ตกใจ แตกแตกแตกเฮ้ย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 อุ้ยมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันยิงทะลุแล้วว่ะมันยิงทะลุแล้วว่ะย้าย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 โอ้ยห้องนี้นี่มีอะไรให้ระทึกทุกทีเลย Stop camping <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ ไอตัวบอก stop camping อยู่ไหนวะอ๋อโอเมนเขาไม่ได้ด่าแล้วแน่เพราะเขาไม่ได้เข้ามา ไอ้ที่หนึ่งเขาฆ่าไปสิบสองตัว โอ้กอดโอ้กอดโอ้กอดโอ้โหโอดินว่ะโอดินเลยว่ะโอดินเลยว่ะอย่างงี้ โอ้ ได้ไงวะ โอเคโอเค แตกนะแตกนะ เอาละ โอ้โห กลับไปไม่ได้แล้วว่ะมันดักอยู่ทุกมุมเลยทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะโอ้โหแตก แตกแตกหน้าแตกโอ้โหโอ้โหตรงกลางมันเยอะเลยว่ะเข้าวาร์ปไม่ได้แล้วว่ะ แตกหน้าโซว่าโซว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะเอาล่ะกลับสู่บ้านเราแล้วเอาล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการยิงทะลุเช็คด้วยว่ะมันอยู่ที่เดิมป่ะโอ้ยโอเคโอเคปล่อยมัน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 ตอนนี้เราไม่เอาที่หนึ่งอ่ะเราเอาฮาอย่างเดียว เอาดิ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  เราไม่เอาที่หนึ่งบอกแล้วเราไม่เอาที่หนึ่งเราเอาฮาอย่างเดียวอย่างเดียวรอบเนี้ย โอ้โหห้องวาร์ปนี่มัน แต่เอาจริงนะถ้ามันมีตัวที่มันอยู่หน้าห้องวาร์ปอะแล้วก็ออกไปยิงได้นี่หว่าเออใช่สรุปง่ายๆสั้นๆมันก็ Free For All อย่างที่เราเคยเล่นกันนั่นแหละส่วน Killjoy เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหาเวลาเล่นดูแล้วกันเพราะว่าอีกนานเลยถ้าจะปลดล็อก Killjoy อ่ะเพราะถ้าขี้เกียจเล่นก็ต้องจ่ายเงินเพื่อปลด Killjoy มาซึ่งผมไม่ใช่สายเติมเลยเว้ยแต่ถ้าเป็น skin Ghost อ่ะใช่ใช่ผมซื้อแน่นอน เจอกันใหม่กับคลิป Valorant คลิปหน้าผมไม่รู้ว่าจะลงอีกเมื่อไหร่เพราะหลังจากนี้ก็จะไป Modern Warfare รัวๆเลยนะทั้งปืนใหม่ทั้ง Warzone อะไรเอ่ยเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าผมสวัสดีสวัสดีครับ บาย